ถึงเรื่องราวของหนังไทยเรื่องนึงแล้วกันนะครับที่น่าจะรับฮาโลวีนที่จะมาถึงนี้นะครับกับหนังไทยที่มีชื่อเรื่องว่า โอ ที ผีโอเวอร์ไทม์นะครับล่าสุดในส่วนของนักแสดงก็บุกมาที่กองข่าวของ นิวทีวี ครับ
ค่ะ โดยทางนักแสดงนะคะ คุณฝนนลินทิพย์ส้วมสุขพัฒน์แพตตี้ กัน
ณัฐนันท์
นัทนันโดยเขานะคะได้มาบอกเล่าถึงความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ความพิเศษของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ที่ไม่ได้มีดีแค่นักแสดงนำอย่างชาคริตแย้มนาม อนันดาเอเวอริงแฮม และเรย์แมคโดนัลล์
แต่ว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับไปฟังจากเหล่านักแสดงกันครับจากเรื่อง โอ ที ผีโอเวอร์ไทม์ครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง
โอ ที ผีโอเวอร์ไทม์ค่ะ
จริง ๆ แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยใครที่ดูตีสาม ทรี ดี มาแล้วเนี่ยอันนี้คล้ายๆภาคต่อ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเต็มเรื่อง แล้วก็จะมีเรื่องราวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมีพี่อนันดาเอเวอริงแฮมเป็นคนนำทีม ทีมพวกเราออฟฟิศนะคะพนักงานออฟฟิศ
ครับผมอืมและสถานที่ที่ไปถ่ายทำเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ผีดุจริงครับ
เข้ามา
คือแค่เห็นแล้วก็กลัวแล้วอะฮะ คือทีมงานเนี่ยไม่ต้องเซตอะไรมากมาย แค่เอาไฟไปเซตแล้วก็เอากล้องถ่ายเนี่ยก็น่ากลัวเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่เป็นหนังผีอย่างเดียว มันมีความ comedy เข้ามาด้วย
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับภาพยนตร์ โอ ที พี โอ Time ค่ะ รอบ sneak ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ หกโมงเป็นต้นไปแล้วก็ ยี่สิบสาม ตุลาคมฉายจริงทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยก็ใครที่แบบชอบหนังผี ชอบความตลก ชอบเรื่องราวต่างๆ ตัวละครต่างๆ สร้างความสนุกแน่นอนก็ไปดูกันเยอะๆนะคะ
แหมต้องบอกว่ามาถูกที่ถูกเวลาเพราะว่าใกล้จะฮาโลวีนแล้ว
ค่ะ ใช่ก็ลึกลับนะคะ ขนลุกแน่นอน
พูดถึงผีเดี๋ยวสักสักคืนหนึ่งจะเอาคุณสินพงษ์ไปปล่อยดีกว่า
เหรอคะ
ครับผม
ทำไมอะคะให้ลงใช่ไหม
ช่วงนี้อ้วนเหลือเกินให้ผีลุมซ้อมลุมลุม
แต่จริงๆทุกวันนี้ไม่ต้องฮาโลวีนแพทตี้ก็หลอนอยู่แล้วนะเจอทั้งสินพลเจอทั้งพี่เสิร์ช
ครับผม ขอบใจมากนะฮะ
<laughs>